เสียงคนลือ ทุกแลงเศร้าว่าน้องเป็นขี้เหล้าทุกเช้าค่ำโอ้ยพี่น้องคะเอาเพลงนี้ออกจากหัวให้ฉันนะคะ ถ้าหากว่าเว้าฮอดขี้เหล้าเมนูกับแกล้มต้องมาแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอเนอเนอเนอยำตะไคร้กุ้งสด
ค่ะ ย
หมูบดหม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 ด
เอาชนัดดา ถ้าหากว่าหมูหมดแล้ว เธอสิใส่หมูทางใดมาใส่บัดหมูบดหมดหมดหมดพะนะ
ที่นี่
เมนูนี้กินกับข้าวก็ดี เป็นกับแกล้มก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องอื่นนะคะ
ก่อน
เรามาล้างกุ้งแล้วก็ตัดหัวกุ้งออกก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ถอดเสื้อกุ้งออกค่ะ พอถอดเสื้อกุ้งหรือแกะกุ้งออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็มาเอาเส้นหลังกุ้งออกต่อเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นกุ้งนะคะ
ค่ะ
หั่นแบบนี้นะคะ หนึ่งตัวจะหั่นเป็นสามท่อนนะคะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมเครื่องสมุนไพรกันเลยค่ะ
หลัง
มาหั่นหอมให้เป็นแว่นๆก่อนนะคะ หั่นกระเทียมต่อเลยค่ะ
หั่น
แล้วก็หั่นพริกค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยหั่นตะไคร้นะคะ
ค่ะ
ตะไคร้สองต้นค่ะ มาค่ะ
มา
เรามารวนหมูกันเลยค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ รวนให้หมูสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากนั้นเราก็ใส่กุ้งของเราลงไปเลยค่ะ
หลัง รวนค่ะ
ทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รวนให้กุ้งสุกนะคะ กุ้งไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าสุกมากไปจะตัวเล็กค่ะ ไม่น่าอร่อยค่ะ ให้สุกกำลังพอดีพอดีนะคะ พอสุกแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
เรามาทำน้ำยำรอเลยค่ะ น้ำยำสูตรเด็ดมาแล้วค่ะ
น้ำ
ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนครึ่งนะคะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนค่ะหรือจะเป็นน้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะ
หรือจะ
ที่มีอยู่ในครัวเราค่ะ ใส่มะนาวลงไปจำนวนสามลูกนะคะทาบีบบักนาวแล้วกันน้ำลายสอละค่ะพี่น้องแล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ
เห็นแต่ เสร็จ
ให้เครื่องปรุงของเราละลายทั้งหมดเลยค่ะ
ส่วนผสม
ทุกอย่างละลายแล้วเข้ากันดีแล้วเราก็มาชิมรสชาติลองดูนะคะ
ถ้าจวด
จาดฟาดบึ้มแล้วเราก็มาใส่หมูแล้วก็กุ้งของเราลงไปเลยค่ะ
หมู หลัง
จากนั้นเราก็มาใส่เครื่องสมุนไพรที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คุเลคุเลส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
คุเลยังพันในเสร็จอยู่ค่ะพี่น้องค่ะน้ำลายกิเฮียแล้วบาดที่นี่เมนูนี่เด็ดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะแซ่บอีหลีค่ะ
เม
เป็นเมนูที่เฮ็ดให้ข้าวเมิดหม้อเลยค่ะพี่น้องค่ะลูกสาวโตเล็กโตน้อยของเฮาก็กินข้าวต้องสองจานเลยค่ะคุเลเข้ากันเสร็จแล้วก็มาลองชิมรสเบิ่งนะจ้าเด้อถ้ารสชาติแซ่บแล้วก็สามารถเติมใบสะระแหน่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ
ค่ะ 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 เออ มา
ค่ะ เรามาคุเลรอบสุดท้ายกันเลยค่ะ คุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ รอบนี้สิบ่ซิมเบิงแล้วเด้อค่ะเด้อถ้าหากว่าซิมเบิงอีกเทื่อนึงก็สิเมิดหม้อค่ะพี่น้อง <laughs> แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ